เชื่อว่าทุกท่านน่าจะจดจำกันได้ดี ในสมรภูมิไทยกัมพูชา เมื่อช่วงดึกของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกแปด ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่คนไทยทั้งชาติจะไม่มีวันลืม โดยเฉพาะวีรกรรมปกป้องชาติของเหล่าทหารกล้าทุกหน่วย แต่จะมีหนึ่งหน่วยที่ถูกพูดถึงอย่างมาก นั่นก็คือกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ สามสิบเอ็ด หรือหน่วยรบพิเศษเคลื่อนที่เร็ว ซึ่งมีชื่อเสียงอย่างมากในการทำสงคราม ทั้งนี้ทางเพจของกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ สามสิบเอ็ด ได้โพสต์ข้อความถึงเหตุการณ์การปะทะเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกแปด ถึงเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หกแปด โดยมีรายละเอียดว่ากรมทหารราบที่ สามสิบเอ็ด รักษาพระองค์ ยอมแลก ห้า นาทีสุดท้ายก่อนถึงเส้นตายหยุดยิง ยืนประจันหน้ากับผู้รุกรานเพื่อปกป้องพื้นแผ่นดินไทยแบบถวายชีวิตที่บริเวณปราสาทตาควาย ทหารทุกนายวิ่งออกจากบังเกอร์พร้อมกับตะโกนว่ายอมตายดีกว่าเป็นทาส ถือว่าเป็นฉากที่หลายๆคนจินตนาการตามและตื่นเต้นสุดๆ แต่แล้วต่อมาก็มีรายงานอย่างเป็นทางการของกองทัพว่าปราสาทตาควายถูกกัมพูชายึดไปได้ เรื่องต่างๆเหล่านี้จึงถูกกระแสตีกลับหาว่าเป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้น เป็นเรื่องโกหก และเชื่อว่าเหล่าทหารกล้าทุกคนที่ได้ยินคำพูดเหล่านี้ต่างเจ็บปวด เพราะทุกหน่วยทุกคนพยายามได้ดีที่สุดแล้ว เรื่องราวในคืนวันหยุดยิงแท้จริงเป็นอย่างไร คนนอกสถานการณ์อย่างเราๆท่านๆไม่มีทางได้รู้ว่าอันไหนจริง อันไหนถูกแต่งขึ้น มีแต่เหล่าทหารกล้าในสมรภูมิเท่านั้น ที่รู้ว่าแท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง ล่าสุดทางด้านกองทัพภาคที่สอง ได้ปล่อยคลิปบทสัมภาษณ์ร้อยตรีรวิสุทธิ์ทองทิพย์หรือหมวดเบียง ทหารกล้าจากกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่ สามสิบเอ็ด ที่อยู่ในเหตุการณ์จริง เล่าถึงวินาทีปะทะอย่างดุเดือด และที่น่าสนใจคือ เหตุการณ์ที่ทหารไทยวิ่งออกจากบังเกอร์ปะทะกับทหารกัมพูชาที่ปราสาทตาควายในช่วง ห้า นาทีสุดท้ายนั้น หมวดเบียงยืนยันว่าเกิดขึ้นจริง เราลองไปชมคลิปบางช่วงบางตอนกันดีกว่าค่ะ
เล่าช่วงชั่วโมงสุดท้ายตรงนั้นให้ฟังนิดนึง
ก็ใส่กัน จนสุดนะครับ
อืม
ไอ้ที่ว่าแบบยืนแลกนอกบังเกอร์อะไรเงี้ยครับ
อืม
มันก็แลกกันทุกคนนะครับ
อืม
ทุกหน่วย
อืม
ทั้งทหารพรานทหารราบหน่วยผมหรือแม้กระทั่งใครก็ตามครับ
อืม อืม
ณตอนนั้นคือมัน ผมไม่รู้หรอกครับว่าตอนนั้นมันจะหยุดยิงจริงหรือเปล่ามันโถมมาหนักมากครับหนักหนักจริงๆ
อืม
เสียงปืนเสียงเอฟเสียงระเบิดทั้งของฝั่งมันฝั่งเราดังปนกันมั่วไปหมดครับ ดิน สะเทือนสนั่นหวั่นไหวไปหมดครับคือก็ฐานผมณตอนนั้นมันก็ระเบิดลงเยอะครับ ส่วนที่อยู่ในบังเกอร์มันเหมือนในหนังนะครับ
อืม
ฝุ่นเฟิ่นอะไรฟุ้งไปหมดเลยครับแต่ถามว่าการออกมานอกบังเกอร์อันตรายไหม อันตรายมาก
อืม
เพราะว่าไม่ใช่แค่เราต้อง ระวังกระสุนวิถีตรงจากฝั่งมัน
ค่ะ
มันจะมีเรื่องลูกลูกคอสะเก็ดคอสะเก็ด บี เอ็ม แล้วก็กระสุนแตกอากาศอีก
อืม
แต่ว่าณตอนนั้นก็คือ ใส่กันจนสุด
และนี่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจากปากหมวดเบียง ทหารกล้าที่อยู่ในสนามรบจริง สุดท้ายนี้ก็ขอให้คนไทยทุกคนนะคะ จะพิมพ์อะไรด้านลบๆ ก็สงสารทหารไทยบ้าง ที่บางคนยอมเสียสละอวัยวะในร่างกาย บางคนยอมแลกด้วยชีวิต เพื่อให้พวกเราทุกคนได้กินเต็มอิ่ม หลับเต็มตื่น จนถึงเวลานี้